สวัสดีครับ ลุงหนุ่มมาแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับพบพ่อกับผมลุงหนุ่ม Channel วันนี้ก็ พาพี่น้องมากินปลาดิบครับผม ปลาสดๆจากทะเลน้ำลึกพี่น้องเพราะว่า ทำงานอยู่ ติดทะเลเนาะครับเนาะ วันนี้จัดเป็นถาดเลยพี่น้องนี่ครับ จัดเป็นถาดเลยแล้วก็แจมด้วยกุ้งสดตัวใหญ่ๆพี่น้อง วันนี้ลุงหนุ่มก็ สิมาพากินพาพาเว้าพี่น้อง พาเล่าเรื่องเนาะครับเนาะว่าประสบการณ์ใน ผ่านอีหยังมาแน่เกาหลีก็กินไปนำเว้าไปนำเนาะพี่น้อง มาครับผม นี่ผักแกมเขาก็มีพี่น้อง อันนี้ผักปลูกข้างล่างนี่พี่น้องพริก แล้วก็นี่ครับ ไอ้สลัด สะระแหน่ แล้วก็ ใบง่าพี่น้อง นี่ครับ น้ำจิ้มก็แถมมากกับป่าอยู่แล้วพี่น้องมามาครับผมกินน้ำกัน มาเยเพ่น ไม่หวานแล้วก็นั่งอยู่ไกลๆนี่นะครับ ดับข้าวสักหน่อยนะพี่น้องเนาะเพราะว่าการกินของข้าวๆมันต้องมีแนวตัดสักหน่อย ปลาสดแห้งพี่น้อง จับมาสดๆเลย นี่กุ้งตัวใหญ่ๆครับผม น้ำจิ้มเฮาก็มีนี่สบี ซอสแล้วก็ เป็นอันนี้แบบสมๆมาพี่น้องเอิ้นบ่ถือ ดับข้าวจังหน่อยพี่น้อง คู่กันของคู่กัน เมื่อยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานหกมื้อหกคืนพี่น้อง เนี่ยเพิ่งได้เลิกงานก็เลยย่างไป ซื้อแนวกินมากก็ไปซื้อ ไปมาดไปซื้อ
หกมื้อ อาทิตย์หนึ่งพอดี
เหล้ามานำ ร่วมมืออื่นกับอาทิตย์หนึ่งพอดีมือละ สามสิบเจ็ดสามสิบเก้าสี่สิบกว่าห้องพี่น้องเอ้ยเง่าเลยสองคน ตายตาย
รวมเหมือนกันจังใดตั้งแต่วันพุธมื้อนี้ก็วันพุธมันก็อาทิตย์หนึ่งแล้วตัว
เออ เล่งเข้าอย่างเดียวพี่น้อง เล่งเข้าอย่างเดียว ก็บ่เป็นหยังครับผมก็ท้ออยู่พี่น้องเว้าตรงๆเนาะท้อเมื่อยล้าเพราะบ่มีวันหยุดครับผม เฮ็ดงานมาก็จะจะสี่ปีแล้วพอเฮาคุยเรื่องวันหยุดนี่ก็ ท่านั้นท่านี้ว่า วันบ่มีลูกค้าหลายก็ได้พักผ่อนก็บ่ได้พักผ่อนอีหยังพี่น้องพักผ้าพักแพร ยังแม่บ้านแล้วก็ซักผ้า จัดพิพุ่มจัดอีหยังโอ้ผ้าเปื้อนผ้าหยังหนักๆเฮาก็ซักเพราะว่าส่งไปซักไอ้ โรงงานซักผ้าซักบ่ออกแม่พี่น้องสมมุติว่าผ้าติด หนักๆจังซี่เราก็ต้องมายองมาหยัง เฮ็ดบ่มีได้พักได้ผ่อนนะพี่น้อง ท้ออยู่ครับแต่ก็สู้ คิด ฮอดอนาคตลูกเต้าเนาะเรียนหนังสืออยู่บ้านพี่น้องเอ้า มาแก้เมื่อยก่อน มา มาพี่น้อง บอกไปนำกินไปนำพี่น้องมานะครับแซ่บๆเหมือนกันลิ้นรั่วเลยพี่น้องอยากเท่มากเลยอยาก มาครับผมแซ่บๆเหมือนกัน โอ้ แซ่บหลายพี่น้อง แก่เมื่อยครับผม เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ยสุดๆเลย แก่เมื่อยจะขวดหนึ่งพอมีแห้งไปเนี่ย มาครับผมว่างข้างล่าง อ่ะ เพื่อนมา พี่น้อง สดๆเลยนะครับผม จิบจัด อือหือ อือหือ อร่อยมากเลย ต้องห่อแบบ กุ้งตัวใหญ่ๆพี่น้องมาครับผม อืม สบีหน่อย โอ้ สะระแหน่ แล้วเขากัดพริกหน่วยใส่เลยพี่น้อง อือหือ กระเทียม พริกอยู่ข้างล่างนี่พี่น้องนุ่มยังครับ อือหือ ถึงหูดังดีครับ ช่วงวะเลย อืมอืม อือหือ แซ่บหลาย เอามาพี่น้อง เฮ็ดงานอยู่นี่นะพี่น้องนะสี่สี่ปี ลาออกก็สามครั้งแล้ว เพิ่นก็ บ่อยากให้ไปไสเนาะครับเนาะก็คุยกันเพิ่นก็ขึ้นเงินเดือนให้ เฮาก็ บางครั้งทะเลาะกันบ้างครับพี่น้องเพราะมันเมื่อยเวลาพักบ่มี พอเฮามานอนคิดเฮาเออ เฮาก็อายุสี่สิบห้าปีแล้ว คันเฮากลับบ้านช่วงนี้ สิไปเฮ็ดอีหยังแล้วไปค้าขายกันลำบากเนาะพี่น้องก็เลยว่าเออสู้ต่อไปเพื่ออนาคตของลูกของเต้า เฮาก็สิได้ใช้หนี้ใช้สินเขาหมด กลับไปก็สิได้เออทำมาค้าขายก็สิได้สบายโตกว่าเก่าแน่ สู้กันไปนะพี่น้อง ท้อได้แต่ถอยบ่ได้เนาะครับเนาะมาฮอดมาไกลขนาดนี้แล้วก็ บ่ท้อหรอกพี่น้อง พี่น้องทุกคนก็สู้ๆเด้อครับเด้อบ่ว่าทางบ้านบ่ว่าทางแดนก็ได้เจองานหนักงานหยังก็สู้เอาครับผม ผมก็ผ่านมาเบิดทุกหม่องแล้วล่ะพี่น้อง บ่ว่าอาละบอกอาละใบ หนักสุดๆแบกปูนก็แบกมาแล้วขึ้นเขา ขุด หลุมปลูกต้นไม้แบกต้นไม้โอ้เอาทุกอย่างแบกเหล็กก็เอามาแล้วพี่น้องโรงงานก็เฮ็ดมาแล้ว ทุกอย่างแหละครับผม เจอเขาต้มเขาหลอกอยู่เกาหลีก็จนจนเปื่อยแหละพี่น้อง <laughs> ก็สู้กันไปครับผม เอามาฮอดขนาดนี้แล้วเราก็ต้องสู้ท้อบ่ได้ แต่เราก็ภูมิใจนะพี่น้อง ที่ว่า เราไปเฮ็ดงานหม้องใดแล้วก็เฒ่าแก่ก็โทรนำนะพี่น้อง แต่เราก็บ่กลับหม้องเก่า ยังไปเฮ็ดโรงงานอยู่หัวหน้าก็บอกหนุ่มทนมานะทนมานะ เงินหลายเงินหลายจะไปไสเออเราก็ดีใจไปเฮ็ดโรงงานนี่ก็มือไปเข้าโม่พี่น้องโรงงานนี่เงินดีมากนะครับ ผมเฮ็ดเดือนหนึ่งตก หกหมื่น กว่าบาทอะ ถือว่าเยอะมากๆแต่ช่วงนั้นเรทมันดีเนาะครับเนาะได้สองล้านสามกว่าจังซี่ สองล้านสอง สองล้านสามกว่า แต่ว่ามือไปติดโม่แล้วก็ตกใจพี่น้องเอ้ยเสียวเจ้าของ บาดไปเฮ็ดงาน โรงงานซักผ้า ทดลองงานสองเดือน ทดลองงานสองเดือน สองมือก็เฮ็ดเป็นแล้วโชว์เลยสิ้นเดือนมาเพิ่นขึ้นเงินเดือนให้ บาดนี้ก็ให้ทิปพาไปเลี้ยงพาไปกินพาไปเที่ยวพี่น้องเฒ่าแก่ดีมาก ที่ออกเพราะหยังฮู้บ่ครับ งานมันหนักมากพี่น้อง ช่วงนั้นน้ำหนักผมนี่ เกือบเก้าสิบพุ่นมั้งผมใส่ ซื้อยีนมาจากเมืองไทยเนาะเอวสามสิบสี่อ่ะ ลดหวบเลยเหลืออยู่ น้ำหนักอยู่เจ็ดสิบกว่า แต่เฒ่าแก่เพิ่นก็ฮักอยู่เพิ่นก็พาไป นอนบ้านเพิ่นไปเล่นบ้านเพิ่นไปเที่ยวไปกิน แต่งานมันหนักหนักแฮงพี่น้อง ขึ้นเงินเดือนให้ก็แค่ตอนนั้นสองล้านหกขึ้นมาเป็นสองล้านแปด แล้วว่าสิขึ้น ให้หลายๆหลายๆนะพี่น้อง ผลสุดท้ายเกือบปีขึ้นให้คนละแสน ผมก็เลยตัดสินใจออกเลย ถิ่มเงินประกัน สามหมื่น บาทอะพี่น้องบ่เอาบ่คุยเลยเพราะว่าคุยเขาก็บ่ยอมให้ออกอะประมาณนี้ ร้อยออกเลยถิ่มเงิน สามหมื่น น่ะพี่น้อง ว่าเสียดายก็เสียดายนะครับผม แต่ก็ถิ่ม เพราะว่าเฮาลองไปหา งานข้างหน้าเบิ่งเพราะว่า มันหนักแฮงครับบอกตรงๆว่าหนักมีวันหยุดทุกอาทิตย์นะแต่ว่าหนักมากเอ้าก่อนคุยต่อก็มาจะค่ำกันพี่น้องมา เพิ่นก็บอก มาอยู่นี่บ่ต้องย้านอีหยังเลยน้องชายเพิ่นเป็นตำรวจยศใหญ่มากนะพี่น้อง ดาวนี่เต็มบาร์เนี่ยไปนั่งกินข้าวนำกันไปเที่ยวนำกันกับไปนำกันตลอดกับน้องกับ ลูกหลานเพิ่น แต่เฮามัน เบิ่งนำบ่คุ้มพี่น้อง ซักผ้าสามเครื่องอบอีกสี่เครื่อง ผู้เดียวนะพี่น้องแยกผ้า ต้องไปพับผ้าซอยตกยามแลงต้องยกผ้าให้อีก ให้เงินเดือนแค่ล้านห้ามันมัน มันบ่ใช่อยู่บ่ได้พี่น้อง สองคนให้สามล้าน ช่วงนั้นสามล้านเรทดีเนาะครับตกเก้าหมื่นต้นๆแต่ก่อนนะพี่น้องแต่ซุมื้อบ่ได้ครับเรท ลอยถ้วยมากสองปีกว่าแล้วเรทบ่ดีเรทเงินอยู่เกาหลี พอลอยออกโทรนำเฮา ผมมาทำงานหม่องใหม่อยู่นี่ ปีกว่ากับสองปี มา มาขอเป็นหมู่ผมในเฟซ เสยเลยพี่น้องเลย คืออันนี้ล่ะการทำงานเขาทำให้เขาแบบสุดๆเขาก็ บอกง่ายๆเขาก็ทั้งโทรเขาบ่รับ แล้วมาขอเป็นเป็นหมู่ในเฟซก็บ่รับพี่น้อง เพราะเขาก็รู้นะว่ามันหนักมากๆมือหนึ่งมือหนึ่งเนี่ยโอ้ยเหงื่อท่วมโตมีแต่ขี้เกลือนะพี่น้อง มาอยู่ มองซุมือนี่ก็สุดยอดคือกัน เหงื่อว่ามือละคุได้ สุดๆพี่น้องงานเกาหลีว่ามีเบาหรอกครับ ขอให้พี่น้องสู้ๆนะครับเนาะผมก็สู้ มาพี่น้อง แซ่บๆน้ำกัน กินน้ำคุยน้ำพี่น้องมาเนี่ย กุ้งตัวใหญ่ๆ อืม อือหือแซ่บหลายพี่น้อง อย่างนั้นก็ซื้อกินพี่น้องเอ้ย ผมคือกัน ซื้อกินเดือนหนึ่งตกสี่แสนน่ะสี่ห้าแสนได้ที่เหลือก็ส่งกลับบ้านเก็บบ้าน เพราะว่า เหตุงานจังซี่พี่น้อง วันหยุดบ่มีไปใช้บ่เคยไปใช้แล้วครับอยู่นี่ นี่แหละความสุขคือ ไปมากใกล้ๆนี่แล้วก็ซื้อของมานั่งกินพี่น้อง สั่งของมา แล้วก็อัดในตู้เย็นไว้อย่างหยังเขาก็เฮ็ดกินเนาะพี่น้อง เพราะว่าเขาเมื่อยเขาต้องกิน ให้ร่างกายเขานี่ บ่ว่าโสม บ่ว่าเฮ็ดลิ้นจือผมก็ซื้อมาไว้กินนะพี่น้องนี่ผลไม้รากไม้ซื้อมากินตลอดขนมนมเนย บ่ให้บ่ให้ขาดพี่น้องเพราะว่าร่างกายเขามันบ่ได้พักผ่อนเต็มที่อะ เฮ็ดมันมือมันคืน แต่เช้านี่ต้องตื่นหกโมงกว่านี่ลงไปเก็บขยะในห้อง แล้วก็ต้องคันห้องเต็มเขาก็ต้องเฮ็ด ถ้าเพิ่นสองห้อง ขอให้เพิ่นมาปั๊บมาเร็วๆเร็วๆเร็วๆห้องบ่มีห้องบ่มีอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย นี่แหละนิสัยเขาล่ะแต่เวลาเขาออกเขาก็ขึ้นเงินเดือนให้ ตลอดละครับ มาอยู่ตั้งแต่สามล้านซุมื้อก็ตกสามล้านหกเนาะพี่น้องซุมื้อ ขึ้นมาหกแสนนะพี่น้อง อันนี้พูดให้ฟังตรงๆนะครับ เขามาอยู่ใหม่ๆนี่เลยสามล้าน ซุมื้อนี่เลยสามล้านหกแสนคืนให้หกแสนนะพี่น้อง ก็ให้สู้ๆเอาครับทุกคน แต่ซุมื้อเรทเงินบ่ดีพี่น้อง เขาสิออกเขาก็บ่ยอมให้ออก ก็คือเขาลุยงานให้เต็มที่อะพี่น้องแต่ลางเที่ยเขาก็ท้อเขาก็ทะเลาะกันบ้าง เพราะว่าเขาเฮ็ดให้ขนาดนี้แล้ว สุดๆ อ่า มากินต่อพี่น้องกำลัง แซ่บๆได้สองเบรกสู้ๆพี่น้อง แต่ก่อนพวกผมผมกับแฟนเนี่ยไปทำงานก็ เงินเดือนแสนสองอะพี่น้องไอ้ล้านสองโทษที่ ไปเฮ็ดสลายอย่างเนี้ย ล้านหนึ่งจังซี่ บ่ได้เงินเดือนหลายนะพี่น้องแต่ว่าเฮาค่อยสปีดตัวเอง เฮาก็ซื้องานนำ ก็ ฝากพี่ฝากน้องว่า หานายหน้าดีๆคัน มีนายหน้าดีๆก็ฝากฝากพี่ๆน้องๆลงเฟซ เชียร์กันนะครับคันคนบ่ดีก็ เฮาก็ต้องลงประจานแหละหน้าเฟซเนาะครับเนาะเพราะว่า คนไทยนำกันก็ต้องสงสารกันหรือตนกันนะพี่น้อง มื้อหน้าพี่น้องพ้อกันไหมมื้อนี้ก็เดี๋ยวสิกินปลาหมดนี่แหละเนี่ย หมดนี่ขวดนึงก็สินอนแล้วล่ะพี่น้อง ก็ให้พี่น้องสู้ๆนะครับเนาะทุกคนผมก็สู้คือกันท้อเลยว่าอย่าถอยพี่น้องเฮามาไกลแล้ว เก็บเงินได้หลายๆกับบ้านเฮา สร้างอนาคตที่มันสดใสกว่าเก่าที่ผ่านมาก็มันลืมเนาะครับเนาะผมก็สิลืมพยายามลืม ว่าเจออย่างหนักๆสุดๆพี่น้องผ่านงานมาเจ็ดแปดหม่องแล้ว นี่แหละครับหม่องสุดท้าย แล้วก็จะบ่เฮ็ดใสพี่น้อง ลาออกอีกเที่ยหนึ่งเที่ยที่สี่นี่ก็กลับบ้านเลยแหละพี่น้องแต่ว่าสิทนสุดๆมากินปลานำกันพี่น้องนี่ครับแซ่บๆนำกัน ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้กำลังใจลุงหนุ่มหน่อยเด้อมื้อนี้ก็ผ่อนคลายทั้งเว้านำทั้งกินนำพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ